สวัสดีเจ้าอยู่กับช่องอยู่กับสวน ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปปลูกมะเขือม่วงลิงต่อจากคลิปที่แล้ว ถ้าในคลิปที่แล้วเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ดู เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะแปะไว้ฮื้อนะเจ้า ส่วนในคลิปนี้เราจะไปอู้กันต่อเรื่องการปลูกมะเขือม่วงลิง เราไปดูกันเลยเจ้า และนี่ก็คือสวนมะเขือม่วงลิงที่เราปลูกเมื่อหลายเดือนก่อน มะเขือแปลงนี้เราเก็บผลผลิตทุกวัน วันละ 20-40 กิโลกรัม และเราเก็บได้ 2 เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆย้อนไปดูการปลูกมะเขือม่วงลิงตั้งแต่วันแรกกันเลยเจ้า
มะเขือม่วงลิงของเฮารุ่นนี้เฮาจะปลูกร่วมกับผักกาด ดังนั้นเฮาจะต้องทำแนว และก็ปักไม้กำหนดจุดให้มะเขือ เพื่อที่จะเป็นจุดสังเกต และเห็นได้ชัด หลังการปลูกต้นมะเขือ เราจะหว่านต้นผักกาดไปพร้อมกัน ต้นผักกาดจะโตเร็วกว่าต้นมะเขือ ในบริเวณต้นมะเขือ เราจะต้องถอนต้นผักกาดออกให้ห่าง ผักกาดมีอายุ 10-15 วัน เราจะเริ่มถอนผักกาดอ่อนออกขาย และเหลือให้ผักกาดมีระยะห่าง 10 เซนติเมตร บ่ดีให้ผักกาดมีขนาดถี่จนเกินไป ผักกาดมีอายุ 30 ถึง 35 วัน จะเริ่มออกดอกหรือเริ่มจ้อน เราจะตัดส่งตลาดวันละ 200 ถึง 300 กิโลกรัม หลังจากนั้นต่อผักกาดจะแตกหน่อ ออกยอดใหม่ และกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เราสืบต่อไป มะเขือม่วงลิงจะเริ่มใหญ่ เราจะถางหญ้าและใส่ปุ๋ย มะเขือม่วงลิงจะหื้อผลผลิตล่าช้ากว่าปกติไป 2 อาทิตย์ มะเขือม่วงลิงเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว เราจะต้องเก็บผลผลิตทุกวัน เฉลี่ยวันละ 20 ถึง 40 กิโลกรัมต่อไร่ การปลูกมะเขือหนึ่งรุ่นจะเก็บผลผลิตได้ยาวนาน ขึ้นอยู่กับการดูแล ในสวนของเราจะเก็บผลผลิตมะเขือได้ยาวนาน 4-5 เดือน
เฮามาสรุปผลผลิตของการปลูกมะเขือม่วงลิงร่วมกับปลูกผักกาดในพื้นที่หนึ่งงานของรุ่นนี้กันนะเจ้า 10-15 วันหลังการหว่าน เราจะได้ผลผลิตของผักกาดอ่อน 100 กิโลกรัม 30-40 วัน เราจะได้ผักกาดจ้อน 1,800 กิโลกรัม 60 วัน เราจะได้เมล็ดพันธุ์ผักกาด 3 กิโลกรัม 75 วันถึง 80 วัน เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตมะเขือม่วงลิง ในการปลูกมะเขือม่วงลิงร่วมกับผักกาด จะทำให้เราเก็บผลผลิตของมะเขือม่วงลิงล่าช้าไป 2 สัปดาห์ แต่ข้อดีก็คือเราสามารถมีรายได้ตั้งแต่ 10 วันหลังการปลูก สำหรับคลิปนี้เราขอจบการอู้จ๋าเรื่องการปลูกมะเขือม่วงลิงเพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดอยากจะปลูกมะเขือม่วงลิงแต่บ่มีเมล็ดพันธุ์ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่แฟนเพจศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสันกอเกตได้นะเจ้า ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์บ่ลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาโตยนะเจ้า เราจะทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงไปโตยกันนะเจ้า